เอาไปตัดทำปกไง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ วันนี้ผมจะพามาพบกับเห็ดชนิดหนึ่งครับ คือเห็ดชนิดเนี้ยครับ คือผู้เฒ่าผู้แก่นะครับเขาก็จะบอกไว้ว่ามันสามารถกันงูได้นะครับ คือเวลางูมันจะฉกกัดเนี่ย งูมันจะไม่สามารถอ้าปากได้ครับ มันฉกอย่างเดียวแต่ว่ามันอ้าปากไม่ได้นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาบอกไว้ เขาจะพกไว้สำหรับไปเกี่ยวหญ้าในป่า ไปป่า ไปเกี่ยวหญ้าให้วัวที่ว่ามันมีงูชุกชุมนะครับ เขาจะพกเห็ดตัวเนี้ยติดตัวไป จะทำให้เขารอดพ้นจากการถูกงูกัดนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ หรือว่าหน้าตามันเนี่ยเป็นแบบไหน แล้วก็แถวบ้านท่านผู้ชมเนี่ยมีไหม จะได้ลองไปดูนะครับ บางทีมันจะอยู่กับต้นมะนาวนะครับ ที่ตายแล้วหรือตอมะนาวเนี่ยครับ แต่อันนี้ผมมาเจอนี่ มันจะเป็นตอที่ตายแล้วก็จะมีงอกออกมาเป็นต้นสด แต่ว่ามีเห็ดสุดยอดนะครับ ดีใจมาก เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ นี่นะครับ เนี่ยครับ ลักษณะต้นมะนาวครับเนี่ยมันเป็นตอแห้งๆแล้วนี่ นี่มันผุแล้วก็มีครับ จะมีเห็ดอยู่สองอย่างก็ใช้ได้หมดทั้งสองอย่างครับ เนี่ยครับ มันเป็นหัวเล็กๆ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะเก็บ นี่เจอหัวนี้ เหมือนเห็ดหลินจือกับหลินจือมะนาว เนี่ยครับ นี่เนี่ยอยู่กับรากมะนาวครับเนี่ย นี่ด้วยเนี่ย ไม่แข็งเป๊กครับ มันเป็นหลินจือมะนาวเนี่ย นี่แหละครับ ของดีเลย เนี่ยมีตรงนี้ นี่ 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 เยอะเลยครับ เนี่ยฮะ กันงูพิษ เพราะปกติผมชอบเข้าไปเดินป่าเดินที่รกๆอยู่แล้วครับ นั่นแหละ ตอนนั้น มีน้าเขาเกี่ยวหญ้าครับ ผ่านบ้านเขาบอกเขามีของดี เขาฟักออกจากกระเป๋าให้ดูจะเป็นเห็ดแบบนี้ครับ ถามเขาว่าเอาไว้ทำอะไร เขาบอกว่ากันงู เพราะว่าเขาเกี่ยวหญ้าทุกวัน ไว้กันงูครับ นี่นะฮะ ไปหาดูนะครับท่านผู้ชมครับ กลิ่นก็หอมดีนะครับ อยู่กับรากมะนาวเลย แต่จะลองดูดอกตุมๆไปด้วยนะครับ เอาอันแข็งๆหน่อย นี่ครับ ดอกนี้ก็สวยเนี่ย เดี๋ยวดอกนี้อีกดอกหนึ่ง นี่ โอ้ย แข็งโป๊กเลยครับ นี่นะ อยู่กับต้นมะนาวครับ นี่ นี่ครับ โอ้ย โอ้ย นี่ครับ เอาแค่นี้พอ เอ๊ะ หรือว่าจะเอาเล็กๆไปด้วย เอาเล็กๆไปด้วยดีกว่าครับ เดี๋ยวไปเลี่ยมใส่กรอบได้ครับเนี่ย เป็นแบบหัวแบบ นี่ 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 หัวเป็นแบบตะกรุดเลยครับ เล็กๆ โตไปมันพกลำบาก นี่ฮะ เนี่ย โตไปมันจะพกลำบาก นี่ นี่ อันนี้ นี่ครับ แข็งโป๊ก นี่ครับ เห็ดจากต้นมะนาวครับ กันงูครับ ครับ ก็นี่ครับ ได้เห็ดมาเยอะแยะเลย ก็ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ